ผู้ปฏิบัติธรรมผู้หนึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาคนทำงาน ต้องรับผิดชอบงานในหน้าที่มากพอสมควร อีกทั้งทางบ้านก็มีปัญหาคือคุณแม่ซึ่งมีอาการหลงบ้างแล้ว เป็นไปตามสังขารร่างกายที่แก่ชราภาพไป มีจิตผูกพันห่วงห่วงใยลูกซึ่งเป็นลูกสาว และห่วงใยชอบใกล้ชิดแมวที่เลี้ยงเมื่อดึกๆแล้วจะคลานมาและจับมือลูกสาว พูดนั่นพูดนี่ด้วยความ เป็นแม่ผู้มีใจรักลูก ผู้ปฏิบัติธรรมผู้นี้จึงไม่ค่อยได้พักผ่อนทางกาย ทำให้ใจว้าวุ่นรำคาญ โกรธคุณแม่ในบางครั้ง จะมีตัวอย่างอุบายทางด้านปัญญา ใช้อบรมจิตให้คลายทุกข์ลงไปได้บ้าง อย่างไร
นี่คือลักษณะที่ว่าเมื่อกี้นี่ มันจะมีแทบทุกหนทุกแห่ง เรื่องความกังวล กับผู้เป็นผู้มีพระคุณทั้งหลายเป็นพ่อก็ดีเป็นแม่ก็ดีหรือญาติพี่น้องก็ดี สิ่งที่เรามีความรับผิดชอบทั้งหมดนั้น เริ่มเกิดก็ก่อให้เกิดความกังวลได้ ทีนี้ความกังวลทั้งหมดนี้แหละทีนี้ เราจะมาดัดแปลงให้เป็นธรรมะได้ไหม เอาตรงนี้ เราความกังวลทั้งหมดที่เรามีทั้งหมดอ่ะเอามาดัดแปลงเป็นธรรมะได้ไหม ถ้าเป็นเรื่องของโลกนะ แต่เราเอามาเป็นธรรม ถ้าเรามีปัญญาที่ดีเราย่อมทำได้ ไม่ยากเลย เรื่องเราที่มีความกังวลกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราได้เป็นเครื่องเป็นเครื่องรองรับในการของธรรมะ พอไตรลักษณ์อันเดียวนั่นแหละ เรื่องความผูกพัน เรื่องความไม่เที่ยง เรื่องความทุกข์เนี่ยเรื่องเดียวนี่แหละ หรือถ้าว่าเราจะมีพิจารณาเรื่องถ้าเป็นแม่ของเรา เราจะนึกถึงคุณของแม่ ที่ เลี้ยงเรามาตั้งแต่วันนั้น จนปัจจุบันพ่อแม่มีความทุกข์อะไรกับเรามากเท่าไหร่ ก็ให้เราพิจารณาคุณของพ่อแม่ขึ้นมาเพื่อให้เราเกิดศรัทธาความเคารพเลื่อมใสกับพ่อแม่ของเรามากขึ้นมากขึ้น อันนี้จะเป็นผลดีกับเราให้มากทีเดียว เพราะคุณของพ่อแม่เนี่ยมันเหลือประมาณที่จะนับมันมากไป ในแง่หนึ่งคือการพิจารณาบุญคุณอย่างนี้ก็เป็นธรรมะเหมือนกันเป็นปัญญาเหมือนกัน เคยความเป็นธรรมกับพ่อแม่ทุกฝ่าย ส่วนธรรมะบนเนี่ยเหมือนกับว่า ความผูกพันในระหว่างพ่อแม่และกับเราทั้งหมดเนี่ย มันเป็นส่วนสำคัญของโลกของเราที่ร่วมกันมาแล้วเรียกว่า มีความผูกพันกันโดยสายเลือด อันนี้ยากที่จะตัดขาดได้ ถึงว่าลูกคนนั้นหรือหลานคนนั้นจะไม่ดีแต่ภายในก็ตามแต่ความผูกพันว่าลูกเราเลือด คือสายเลือดของเรายังมีอยู่ ยังทิ้งกันได้ยากมาก แต่คนที่ทำลายกันได้หรือฆ่ากันได้ก็มีแต่มีน้อยมากแต่คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกัน ถึงลูกจะชั่วสักใดก็ตามก็ยัง ถือว่าเป็นลูกของเรา เป็นเลือดเนื้อของเราอยู่ นี่ก็ว่าการตัดความสัมพันธ์ในสายเลือดตัดยากมาก ให้เราพิจารณาตามหลักความจริงของมันว่าในความผูกพันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเรา มาเกิดอย่างนี้ให้ดูใช่ว่า ในครอบครัวทั้งหมดเนี่ย แต่ก่อนชาติก่อนมาเนี่ยเคยเป็นมาด้วยกันไหม อาจเป็นมาด้วยก็ได้ หรืออาจไม่เป็นมาก็ได้ เนี่ยลูกทั้งหมดเนี่ยมีความผูกพันกับพ่อคนเดียวแม่คนเดียวเนี่ย เหมือนกันอย่างไรบ้างอาจจะไม่เหมือนกัน อีกคนหนึ่งอาจจะมีความผูกพันกับพ่อ แต่มาอาศัยแม่เป็นที่เกิด แต่อีกคนหนึ่งอาจจะมีความผูกพันกับแม่เป็นส่วนใหญ่ แต่ก็อาศัยแม่หรือพ่อเป็นที่เกิดได้ อีกคนหนึ่งอาจจะมีความสัมพันธ์หรือความผูกพันระหว่างพ่อกับแม่ทั้งสองอย่างอันนี้ก็ได้ ยังไงก็ต้องมีความผูกพันกันก่อนเมื่อหนึ่งข้อสอง จึงมาเกิดในตระกูลกับพ่อแม่นั้นได้ มีความผูกพันนะลักษณะผูกพันนะมีสองชนิดมีสองอย่าง หนึ่ง ผูกพันในทางที่ดี ที่มีบุญคุณต่อกัน เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ความช่วยเหลือพ่อแม่ หรือในตระกูลนั้น หรือเกิดมาเพื่อเชิดชู วงตระกูลให้มีความเจริญรุ่งเรือง นี่คนหนึ่ง แต่คนหนึ่ง มีความผูกพันในเครื่องทางที่ไม่ดี คือเกิดขึ้นมาแล้วนะเกิดมาเพื่อทำลายตระกูลนั้นนั้น เหมือนกับว่ามีความพยาบาทอาฆาต กับพ่อหรือแม่เอาไว้ในชาติก่อนๆมา หรือมีความอากาศอาฆาต ในอะไรอะไรก็แล้วแต่ แต่มาพยาบาทอาฆาตเฉยๆเกิดมาเพื่อทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของพ่อแม่ อันนี้ก็มี อันนี้คือแบบคนแบบนี้ก็มีส่วนน้อย นี่ผูกพันเหมือนกันแต่ผูกพันทางที่ชั่ว ไม่ใช่ว่าลูกคนนี้หรือแม่คนนี้หรือพ่อคนนี้ มีความมารีต่อกัน แต่พยาบาทอาฆาตต่อกันอยู่เนี่ยการแก้แค้นกันทำได้วิธีการเกิดอันนี้อย่างหนึ่ง เมื่อเกิดมาแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง คือที่ใส่ทำเป็นเองโดยไม่ต้องบังคับ เพราะอะไรเพราะกรรมตามสนองพาให้เป็นไป นั่นเรียกว่าลูกฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่ หรือทำลายทรัพย์สินตระกูลของพ่อแม่ให้เสีย ให้ไปเสียไปอย่างนี้นั่นคือว่าลูกเกิดมาในความผูกพันในอดีตเหมือนกัน นี่เราก็ต้องพิจารณาดูว่า เราคนหนึ่งนะจะไม่มีความอาฆาตมาดร้ายกับใครทั้งสิ้น เมื่อเกิดมาในโลกนี้เราจะไม่มีความ ให้เกิดเวรภัยกับใครในโลก ไม่ว่าในตระกูลเดียวกันก็ตามหรือเพื่อนสนิทมิตรที่รักเราก็ตามเราจะไม่มีเวรมีภัยกับใคร ทุกคนเราให้ความเป็นธรรมกับทุกทุกหมู่เรา พอคิดทำอย่างนี้ก็ว่า เป็นธรรมอยู่ในตัวนั่นเอง